ภาพล่าสุดครอบครัวสงกรานต์ เตชะณรงค์ เผยพิรุธก่อน ล่าสุดพบว่าสองสาวพี่น้องของตระกูลเตชะณรงค์ได้อันฟอลโล่หนุ่มสงกรานต์ไปแล้ว โดยที่เมย์ ไพพรรณี และแจน พัทธมน พี่น้องสองสาว น้องสาวของสงกรานต์ได้จัดการอันฟอลโล่หนุ่มสงกรานต์ แต่ยังตามไอจีของแอปทักษอร รวมไปถึงแฟนคลับของแอปอยู่ และงานปาร์ตี้ที่รวมครอบครัวรูปล่าสุด ก็ไม่มีภาพของคุณเมย์และคุณแจนอีกด้วย งานนี้จะบอกว่าทั้งสองสาวพี่น้องอาจจะมีเหตุบางอย่างก็เป็นได้ก่อนหน้านี้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเมย์ ไพพรรณีและแจน พัทธมน น้องสาวทั้งสองคนของไฮโซหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ อันฟอลโล่ไอจีของพี่ชาย จนเกิดสงสัยว่าเป็นเพราะเรื่องข่าวข่าวความรักครั้งใหม่ ระหว่างสงกรานต์และนางเอกสาวมั่น แมทภีรนีย์คงไทยหรือเปล่า ซึ่งน้องชายภูผาเตชะณรงค์ก็ยอมรับว่าทั้งสามคนมีปัญหากันจริง แต่น่าจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่า ไม่ถึงขั้นตัดพี่น้องอะไร และดูเหมือนว่าสิ่งที่ภูผาพูดเป็นจริง พอเมื่อวันตรุษจีนที่ผ่านมา ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครอบครัวเตชะณรงค์ได้มีการพบปะทานข้าวกันทั้งครอบครัวที่บ้านของไพวงษ์เตชะณรงค์ คุณพ่อของทั้งสี่พี่น้อง นอกจากนี้ยังมีหลานๆ รวมไปถึงน้องปีใหม่ลูกสาวของสงกรานต์และนางเอกสาวหน้าหวาน แอปทักษอรมาสร้างสีสันให้กับครอบครัวด้วยและในวันดีๆแบบนี้ก็ต้องมีการถ่ายภาพหมู่ครอบครัวเป็นที่ระลึก งานนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงลูกๆหลานๆ ต่างมาร่วมเฟรมถ่ายภาพกันอย่างสนุกสนาน เรียกว่าสยบดราม่าพี่น้องแตกคอกันไปเลย การันตีว่าเลือดข้น แถมคนไม่จางด้วยนะจ๊ะ และไม่นานมานี้เป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นของครอบครัวเตชะณรงค์ เมื่อเหล่าพี่น้องได้มารวมตัวกันพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับแจนพัทธมน พร้อมทั้งฉลองปีใหม่ไปในตัว โดยล่าสุด ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณแพทเตชะณรงค์ก็ได้ออกมาเผยภาพครอบครัวสุดแฮปปี้ในครั้งนี้ ที่นอกจากจะมีคุณพ่อไพวงษ์เตชะณรงค์ คุณแม่กับลูกๆและหลานๆแล้ว ยังมีสองนางเอกสาว ดีกรีว่าที่สะใภ้อย่างแมทภีรนีย์ และมิ้นท์ชาลิดา ร่วมเฟรมอยู่ด้วย เป็นภาพที่แฟนๆเห็นแล้วเป็นปลื้ม เข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆเลยทีเดียว ขณะที่ทางสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ได้ลงภาพนี้ใน ไอ จี Story พร้อมแฮปปี้เบิร์ธเดย์น้องสาวด้วย